สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ลูกข่อย นี่จ้ะ ขออภัยนะพี่น้อง บ่ค่อยได้เจ็บคอค่ะ บ่ค่อยได้พากย์ปานใดจ้ะ ดูลูกชายดิ นอนป่วยอยู่เนี่ย พี่เกอร์ พี่เกอร์ เป็นไงมั่งลูก พี่เกอร์ ไปนอนอยู่มุมใดเนาะ หนูเป็นไงมั่งลูก หืม พี่เกอร์เป็นไงมั่งลูก พี่เกอร์ ลูกข่อยไปนอนจั่งใดเนาะ อยู่จั่งใด หืม มาเบิ่งนี่ดู มาเบิ่งนี่ให้ดูพ่อ ลูกข่อยเจ็บตรงนี้ เนี่ย มาเบิ่งให้แหน่ เนี่ย จับหม่องนี้แล้วฮ้อง เนี่ย นี่ นี่ ลูกข่อยเจ็บหม่องนี้ โอ้ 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 นี่ ถืกฟาดบ่ฮะ ข่อยบอกว่าอย่าปล่อย ไปเปิดเอาลูกเข้าบ้านเด้อ ซาบลาบอยู่คือเข้าบ้าน เนี่ย ถืกตีในบ้านเนี่ย บอกจักเที่ยวจักหนแล้วว่าอย่าปล่อยลูกข่อย บ้านขี้ข้านี่มันแฮง นั่นน่ะ อันนั้นมา เปิดเข้าให้มา เอิ้นบักดำเข้ามาพร้อม มันเนื้อมันก็สิเข้า โอ้ย ลูกข่อยถืกตีขาจนเจ็บ สั่นดิดๆ อยู่ โอ้ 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 ป๊าด ลูกข่อยเจ็บขาสั่นดิดๆ อยู่พ่อ สมพ่อคนบ่ย่างน่ะแหม ผู้ใดตีลูกหลาแม่ก็มันเจ็บขานะลูก แม่ตรวจดูให้ แม่รู้ว่าหนูเจ็บ บ้านหลังนี้มันประจำน่ะ ตีแมวตีหมาเนี่ย ไอ้พวกทาสหมา ไม่มีใจรักสัตว์ยังจิตใจหยาบช้าอีก บางทีก็เอาไฟจี้มั่ง เป็นแผลเพราะไฟจี้มาบ่อยแล้ว คนพวกนี้มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะ แทนสัตว์เนาะ ดูดิ เที่ยวนี้สงสัยเจอไม้ฟาดแน่เลยขา เจ็บสั่นดิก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 เลยเนี่ย นอนซมเลยลูกเอ้ย ใครทำหนูก็มันเป็นเหมือนหนูนะลูกเนาะ ยิ่งพวกชาติชั่วเนี่ย ดูเดี๋ยวไม่นะ โอ้ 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 ถ้าแม่ไม่จับดูหนูก็ไม่รู้อะเนี่ย ดู เนี่ย นะเร็วเข้าบ้านเร็ว ดำมา เร็วๆ ไปเข้าบ้าน ไป เข้าบ้านเลย ดำมาเข้าบ้านเร็ว ดำ ดำมา ไปเข้าบ้าน พวกใจสัตว์ใจหมาเนี่ย ไป เข้าบ้านลูกไป ขอปิดคลิปกันนะจ๊ะพี่น้องนะลง ขอบคุณนะคะเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้นะจ๊ะนะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้าได้จ้าเด้อ